ลืมแล้วแม่เอาไว้คนรถ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเป็นหยังก็ยาย
แม่เอาดอกไม้มาสวัสดีค่ะ
ได้หยังมัน
โอ้ยอันนี้
มาซัด
อืมอืมเอามาให้ซาดให้เนี่ยบ่มีสาย
เอาสายตัวใดซัดใส่
อันเขาเอาเฮ้ออันนี้สายคือของตัวเขาแล้วนี่เลย นะคือตัวเขาแม่เอาไปไต่นะนี่แม่เอา
โอ้อันนั้นผมซัดซัดนั่นเดี๋ยวซัดเต็มก่อน
เอออันแม่เอามาไว้ให้ซาดให้อยู่นี่เห็นบ่เออเออ
นี่เด้ หัวตะซัดหัวตะเห็น
อันนี้เด้
หัวตะซัดมันทันได้เต็มอยู่
เออแล้วบัดอันตัวนี้เด้มันหัวแบบไหนจ๊ะ
ไฟแดง ตัวนี้มันเสียบ
โอ้
ตัวนี้มันเสียบ
อืมอืมอืม
ตั้งได้สั่น
แล้วแล้วเสียบให้แม่เนี่ยเด้อ
เออมันเสียบนำกันได้
เสียบอันนี้แล้วเห็นไหม
มันตั้งไว้ใส่
ตั้งมันเห็ดรถมันลองรถ
รถอีหยังอีก
มันไปใส่อันนั้นใหม่
โอ้
ก็
ก็ใส่ส่งขายาวมัน
เอาตั้งมา
เจ้านี่ไหม
โอ้แม่ อากาจังว่าฮ้อนหลาย
โอ้ คนบ่
บ่เคยใส่ไปบ้านคนเลย
คนบ่ใส่ส่งขายาวเจ้าได้หยังมากกว่า
เออแม่ไปขวาขอดอกไม้ควักเงินควักทองขอเงินขอทองขอเงินขอทอง
อ๋อ เออ ดอกไม้เนาะพี่น้อง
เศรษฐี
เจ้าให้ผู้ใดเฮ็ดนี่
ใส่แม่เสียอยู่เดียวนี่
เนี่ย เออ
แม่มาเอาถุงเอาอันนั้นก็
เออ เรื่องขี้ดินขวดเอาอยู่หั่นนะมันจังพุย
เออ แม่เอาถุงก่อนแม่
สูงอยู่หั่น
อืม
หรือแก่รถแก่ฟ้าทั้งเฮียนพุ่นนะ
อืมกับดอกไม้นี่เอามาวาง เอา นี่นะแม่ลืมเนี่ยว่าแม่สิไปเอามาให้ก่อนแม่ว่าวางไว้นี่นะ
ละ อีหยัง
แม่จะอุ้มมาดอกไม้ประมาณนี้ อันนั้นยาคิ้ว นี่ เออ
น้ำยาน้ำยาล้างจมูกบ่แม่
อืมน้ำเกลือโอ้
โอ้น้ำยา น้ำยาล้างจมูกอีคิว
ขั้นปลา อันนี้เขาว่าต้นละห้าอันต้นละสามพัน
ไหนเนี่ย
นี่ แม่ขอมานี่นะ
โอ้
พวกที่เขาอันแม่เอามา
ไม่ดังนะ
อันนี้ก็สามพัน
เออ
เพิ่นเว้าผู้เพิ่นขาย สิบสามพันสี่พันก็อย่าเด้ออันนี้กูมาขอสุกูบ่มีพันว่ะ
มาแต่ในบ้านนี่บ่
พูนด่ะบ้าน
บ้านหยัง
ไปวัดไปอันนั้น น้ำหมูน้ำตัว
โอ้
พี่น้องทางผัว
บ้านอื่นมันบ่เป็นบ้านเฮา
แม่นพี่น้องทางผัวทางอีตาสามพุลาบ้านเชื่อง แต่ คุณพ่อผ่านกับแม่นอ้ายเป็นน้องชายของพ่อแม่ของอีตาสาม
อืม อืม
โอ้ยนี่นะอัน บ่ได้มือเดียวนึงก็ได้โกบเลย
อืม
บ่ได้อันนี้
น้ำหดเอา
อันนี้ต้องได้งดซื้อซื้อได้คุณ แม่ได้
สูกทั้งนอกพุ่นล่ะจะไปสูกใกล้ต้นไม้ เออ
ได้ อย่างธรรมชาติ
เปเปเปค่ะ
ยายมันกำลังที่เพาะต้นไม้นะพี่น้อง
เปเปค่ะ
ได้ต้นไม้มาแต่ไสบุ
ขอจะขอบาท
ลูกเปเปค่ะ
พระเจ้าเพิ่นว่าเป็นราคุ้มราคาประดับบารมีห่วยเอานะว่า
เฮ้
มาให้กูได้สู่ว่ะ น้ำใส่แล้วก็
หืม
มันไม่ดู
เสียบลง
เออคิวบอกกับแม่ แม่คิวโทรมาแล้วเนาะ
แม่ เลอะเลอะ
เอ้ยเนาะ เอิ้นใส่ กูสิบ้าตายน้ำลูกมึงเลยขวัญไหม
แม่ แซ่บแซ่บอ่ะ
กูรอ
เว้าเป็นแล้วเด้เนี่ยแซ่บบ่ว่าซั่นคือกล้าถามวะ
แซ่บบ่
ถามได้
แซ่บบ่
ป้า ถามเป็นแล้วเด้เนี่ย
ถามแล้วได้
น้ำ แซ่บแดงเหรอ
เอาออกไหมนะ
แดงซื้อให้
มันไผซื้อให้ลูก
แม่
ซื้อหยัง
แดง
ซื้อหยังก็
แดงซื้อให้แก้วซื้อกล่องกล่องเนี่ย
ซื้อกล้อง ซื้อไปเต๋อ ซื้อไปหยัง
เออ
แม่นบ่อาบแล้วบ่
หมดแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
เด่น ดูสิ
อืม อืม
เป็นคนที่บ้านนี้ เด็กจะนำเฮา
เด็ก
โอ้เพิ่นปลูกต้นหนึงอะเนาะพี่น้องต้นหยังก็แม่นี่
มันแม่ ต้น
ต้องขอดเงินขอดทองขอดกระเป๋าเฮาไว้
ต้นเนี่ย
โอ
วาสนาขอดเงิน
้
ตาตาเอ
ขอดทอง
เคล็ดลับของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม นี่แต่ยัง
มาถามแม่ถามแม่เฮ็ด
มี
แม่
แม่เฮ็ด
เอกลักษณ์เบิดเลยอยู่นี่ฮะ
อืม
มีอันวาสนาเบิดแบบเบี้ยมาเนี่ยพระเจ้าเพิ่น
ปีปีปี
ให้ พระเจ้าเพิ่นขายอันนี้หันต้นละห้าร้อย
แซ่บแม่
อืม
นี่ต้นมันขาย
เด็กแซ่บบ่
ต้นละห้าร้อย
แซ่บอยู่
ห้าร้อยอันนี้หันต้นละสามร้อย
แต่ก่อนอยู่ข้างเฮือนคู่พากันเอาไปทิ่ม
แม่ พัก ประตู
ปลูกเต็มอยู่
มัน
พัก
เดี๋ยวนี้เขาอันนั้นตัวเดี๋ยวเขาอนุรักษ์
มันต้นไม้กวัก
เออ อันนี้หันกีบเงินกีบทองมามือ บ้านกีบเงินกีบ
มีอันนั้นอันนั้นมันมีลูกพร้อมบ่นั่น
มันหน่อมันออกมาแล้วเดี๋ยว
อ่า
ว่าซั่นเนาะ
มีหน่อมีงวงมี
ได้
อ๋อเฮาเฮ็ดเฮา
หยัง
ได้แล้วเลย
เฮาเนี่ยขยายพันธุ์แบบนั้นบ่
เออกับเขามันกระติดปันแบบนั้นสิแกออกมันก็ตายเลยอาศัยหัวมัน
ได้แซ่บบ่
เอายามเฮาสิขยายพันธุ์แหม
อาศัยคือแม่ใส่แบบนี้เราน้ำใส่แต่ให้
เร็วสู้ๆ
โอ้
หกเด้อ
งดเช้าแรง
อันนี้ขยายได้มันมีหน่ออยู่
อืม
บอกให้มันเตะอยู่กับนี้สักก่อน มันอันนั้น
โอ้ให้มันแตกออกจากหัวมัน
เออให้มันนั่นใหญ่ซะก่อนเขาบอกนะ
โอ้ อย่าฟ้าวสีกออก
อย่าเท้าจีบออกให้แม่ให้หัวมันเลี้ยง
อืม
นี่น่าเอาต้นมาอือ
ก็มึงมีตายอ่ะ
อืม
เอาจับ
เอาเถอะแม่เอาได้
เออเอาทิ่มลง
ดินมันเหนียว เป็นดินเหนียว
เหนียว
ดินเหนียวเด้อ
ดินเหนียวแต่ก็มึงมียังตายลูกอันนี้ว่านได้
เด็กบังเลย
เขาให้ดินแบบนี้นี่เขาบอก
ผม ผมขุดขึ้นมาบัดนี้ผมลืมรดน้ำมันเลยตาย
มันมันบ่ได้หักมันบ่ได้เหนียว
เออ เจ็บแผล
ดินธรรมดา
ปลูกต้นไม้พี่น้องนี่
ดินอันนี้ดินเอามาแต่นี้
และ เด็ก
นี่ต้นไม้ที่เพิ่นเอามาเนาะพี่น้อง
เพื่อนั่นน้ำประพิษนี่ดินอันนี้
นั่นล่ะ มันธรรมดามันบ่คือดินทานดินทานมันหักพวกไม้พวกตอก
เด็ด
นี่แต่ขอเบิดแล้วเขาเขาซื้อเอาต้นละสามร้อยสี่ร้อยวันกูซื้อ
อ๋อ คิวเบิ่งโลด
วาสนาเฮานี่มาขอวาสนาตัวสิได้บ่
และ
แล้ว
อืม
ขอแต่น้ำงูเจ้าของดอก
เออ
ขอพึ่งบารมีเนี่ยนะพึ่งเรื่องใสแด่เลย
อืม
มาคอยละคนเจ้าปู่
เขาก็หัวแล้วเขาก็ได้อีนี่มันรู้จักเว้าเลยมันอ่อยผีกับผีตายนำ
อืม
มาซื้อ
ได้มันว่าเลย
อืม
ไป
เขาไม่ป้า อ้าวนำมูนี่มีวาสนาบารมีถุงเงินถุงทองไผสิบ่อยากได้วะ
อยู่ตีนเจ้าของน่ะเฒ่ามันโนน ซัวออกแล้วเด้อนั่นน่ะ
มันอยากได้มาเลยล่ะ เลยหัวเขาก็ได้ มึงแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่แม่นหมาเฮาเด้อเฮ้ยหมาเขาหันไล่
ข้อยอยากเห็นเมียข้อยขุดขี้ดินนะมันสิขุดขี้ดินนั่น เป็นบ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
มันมักดีใจแค่ดีนะ
เด็ดแต่เอ๊
มึงว่าไปนอนรับไปซื้ออีเบิ่งเขาหาซื้อมาปลูกแล้วเอาลูกมาขายได้เงินมาสั่นนำช่วง
เด่น แต่แต่แต่เอ๊
เออ อืม
จักแล้ว
โอ้ย
เข้าในบ้าน รู้ไหมว่าปลูกดอกไม้มึงสิไปยัง
เอาเงินไว้นะไปซื้ออันน็อต
อันนี้อยู่ในถุงในสามล้ออย่างไผ่สุภาพมา
ซื้อน็อตหยัง
เออน็อตรถนี่แหละ
เออ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม อืมผู้เขาสลาดผู้เขาสลาดเขาสวัสดีครับโลด
เอออยู่ในกระตานะอยู่ในสามล้อนะในกระตานะหมวกน้อยฟกอยู่นะหมวกก็คือฟก
อืมอันนี้ต้นหยังซั่นแม่นี่
ไหน
นี่นะ
เป็นยังไงอัน โกบเงินโกบทองโกบเอาเงินเอาทอง
เออ ชื่อเดียวกันบ่กับต้นนั้น
ห่อเงินห่อทองต้นวาสนาเงินทองอหย่างมีมีแต่เงินแต่ทองทั้งนั้น
อืม บ่โอ้มันตาสิรวยตัวนี้
อือ มีแต่สิรวยกว่าสิว่าหัน
ตาสิรวยไปหน้า
บัดให้กูเลยได้ได้ซื้อมาปลูกบัดมันมามีวาสนาขนาด
<laughs>
วาสนาอย่างเขาเบอร์มันแตกออกหลายมันบ่งามและมันก็บ่มีวาสนา
เออ
เขาให้แตกแค่สามมือมัน ลุกให้ลุกให้แล้ว
เออ
แฮะ นี่ละอีวาสนาใหญ่หั่น เอ้ยอีบุญภูมิเอ้ย
จะใส่เต็มหลายมันรดน้ำบ่ได้
บ่อันให้มันถมหัวมัน
ว่าแต่ใส่ฝุ่นใส่หยังนำเพลี้ย
เขาบอกว่าให้มันถมหัวซะก่อน
เออ
เขาบอกหัวมันคือกันกับหัวอันนั้นนี่นะน้อยหัวผักหอมนี่
เออ
นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เขาบอกจังซี่ นั่งมันอันเป็นมาเออเอาไว้นั่นก็ได้สันเออไว้นี่มัน
เอาไว้ห่ม
เดี๋ยว
แตงเด้อ
คนหลายชั่วโมงบ่มีอะไรได้ท่านเอ้ยทาดก็ได้ มันเป็นอันว่า จุนเจือแข็งแรงขยันได้กินค่ะ วันละโลกเป็นไงบ่คือวาง เอาเอาออกแต่มันบ่งาม ว่าจะปลูกแบบนี้เลี้ยงไปหาเงิน
โคตรน้ำคือมือคนเหยียบเนาะแข็งเนาะ
เออ อ้ายเนาะลูกเอ้ยทูนเลยทูนเลยทูนเลย เป็นหยังจ้าทามเป็นละเนาะจ้ะ นึกว่าหันมีแต่แม่แม่
มันทำเป็นมาสองสามมื้อนี่แหม
อื
ข้อยบอกเมียข้อยสังเกตอยู่เอ้าอยู่มันก็บอกเป็นคำว่ะ
มเดี๋ยว โอ้ บาทนี่หันสิ
เออ มันว่าอยู่มันถามหาว่าโต๊ะอยู่ไสมันก็ยังถามเปลี่ยนแหม
โอ้
ปกติมันบ่เคยบอกเสีย
นี่เหรอ
เออ
อะไรลูก
ปลูกสองต้น
อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
แดงเหรอแดง
อืม
แดงเหรอ
ถ้าถ้าถ้าบอกฟื้นมันบอกมาเจ้ามัน
แดงจริงเหรอ
เพราะว่ามัน
มันต้องแต่ละหา
บ่อันเฮาหดสมือฮะมันสิโป่งบ่โทษเฮาเอาใส่กระถิ่นเลยได้
อันนี้ดูดิ
แม่แซ่มาแล้วมันนานโป่งมันบ่งาม บ่โทษว่าเฮาหดสมือมือละสองเทื่อสามเทื่อมันก็ติดเองนะ
แม่ชื่อไว้เด้อ
ประเภทนี้ มันสิได้ตั้งดอกไม้ เข้าหุ้มซะก่อนนะเป็นช่วงนะมันจะให้ต้อง
ด่าไปเอ๊ะ
มีคิ้วหน้าไม่ออกทุกคน
เด่น อันนี้ออก อันนี้ออก แม่แม่คุณ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยบ่ให้บายนำเด้อ
เป็นว่านั่นเลยกับเพื่อนนี่
เสียงมือ
แม่ใช่ปะ
แม่มาเห็นเมื่อวานโอ้ยมันบ่ได้หดจักมือเนาะดอกกงไหมถึงแล้วฟาดนั่งหดอยู่
ก็เอาดินขึ้นมามันแห้งไว้
ก็แม่ที่อัน
แม่
อันนั้น
ชื่อแดงเด้อ
ว่าแม่ก็ลืมนะว่า แม่ก็สิหดมื้อเดียวนึงบ่ได้หดมันเหี่ยวอยู่ได้เพราะว่ามันเป็นพืช เนื้ออ่อน ประเภทบ้าน อัน อันนี้นี่แห้งแพงนี่อันนี้ค่ะแพงกูก็เสียมึงเอามามือใหญ่มือค่ำมันเหลืองได้สองต้นปลากระคนละต้น มันเลยขึ้นเอาไปปลูกก็ได้ได้ผสมมันมันกระโดด ได้ที่สูงรวยที่สูงมีที่สูง สูงอยู่ดีแม่ที่สูง หัวเลยเขา มันมาเบิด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 ได้สวยเบิดเบิดเบิดได้ คอคอคอแบบไม่ให้ปฏิเสธบ่ได้เลยตายคาปากมันเลยไปสั่นเอาหัวกันเขาหุ้มมาได้สุดท้ายนี่สุมีประโยชน์อีกบ่สูถ้าสุมีประโยชน์ ต่อกูนี่ถ่ายโลถ้าบ่มีประโยชน์ต่อกูกูบ่ให้ถ่ายเลยแหมมันอย่าเบิ่งเลยได้มันอยากได้อย่างของเฮามันเราจะสีโลดเข้าทันกันหมู่เดียวกันรู้จักกัน เป็นสาวเป็นหยังก็ได้รู้จักแต่เข้าโรงเรียนเขามาแข่งกีฬา เป็นหมู่กันเลย
นี่ต้นนี้ยังครับ
ต้นว่าน
โอ้ย อันนี้อัน
เขาเจ้า
ดีได้แม่ขอมาตัวผู้กับตัวเมีย
มันบ่ตายจักเที่ยเดะ
แม่เอามาตั้งแต่ไอ
อยู่เรือนพ่อลงบ่เห็นบ่เลาปลูกหน้าเรือนเลา
อืมบ่
เป็นกระถาง
บ่มาบ่ตายเลยเนาะแม่หดตลอดเนาะแม่ก็มาแม่ก็หดตลอดยามแล้งหั่นนะ ปล่อยมันตายเนาะ อืมหดมันบ่หดมันสิบ่ตายเบิด มันเหลือ
เจ้าเอิ้นอิหยังต้น
ใจ
มงคลคือกันนี่ล่ะ
มงคลเขาเอิ้นว่าต้นหางช้างตัวผู้ตัวเมีย
อิหยัง
อืม กษัตริย์ใหญ่ถ้าเอิ้นคักๆนะช้างมันเป็นสัตว์สัตว์ใหญ่เนาะเขาเอิ้นกกหางช้างกกหวง
อืม
นะ ก็สิเอิ้น แม่ก็เลยขอเพิ่น มาตั้งแต่ อันนี้หันเป็นว่านเป็นยาพร้อมอันนี้ก็เป็นกระแพงอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นเงินเป็นทองแล้วโกกอันนี้ก็ได้
พอยังยังจักต้น
อืมแม่
ใส่ดินเกลี้ยงขนาดมันใส่หลายเนาะมันใส่ถุงใหญ่เนาะ
เออ แม่ มันสิงามเดี๋ยวมันสิโยกมันสิหอย
เออ
มันงามเพราะว่ามันเป็นว่านที่แมวตอดกับไปย่องใส่ ปวดหัวดิบกับไปต้มสดหรือสั้น หมู่เขาว่าว่ามันก็ได้อยู่ได้เท่าเลยบ่รู้จักแบบสิไปคือมาบาแล้วมีน้ำสูตรนี่ล่ะ ยืนก็เข้าไปในบ้านผู้ใดก็มีดอกไม้แบบนี้มันเป็นเพราะหนังกันลูก กูอยู่นอก นอกโคกนอกป่ากูบ่รู้เรื่องดอกว่า
บ่ น้องว่าไปอ้ายเป็นหยังคือน้องมา
แต่จะหัวเขาหัวขวัญเฮาเดี๋ยวนี้คันเฮาว่าอุ้ยอันนี้มัน
น้อง ว่าอ้ายเนี่ยคือน้องเอิ้นน้องมาเฮ็ดซั่นดอก จักเที่ยแหม หอยอันนี้มาแต่ไส หอยแมงภู่
โอ้หอยแม่งมาแต่สงครามสีอากาศเมือง
เอ้าอ๋อคนละต้น
แต่เดี๋ยวกูต้องเฮ็ดให้มันงาม
ยิงหน่อยๆเนี่ยมา
มีความที่ถีที่ถังเพราะว่ามันเป็นบ้านนะมันกรอบ มันหักมันกินง่ายเข้าไป คนบ่เคยรักดอกหมอกดอกไม้มาปลูกกระดอกประดับคือได้ปลูกมันคือมาปลูก มาถามไปถามมาเขาปลูกไว้เพื่อเด็ดขายเดี๋ยวจะมีคนพวกที่สวนยอมเม็ดขายมาขอซื้อไปขยายออกขายต้นละ ว่าซั่น มันแพงว่าซั่นว้ายหมาสั่นว่าคันแพงอ่ะ
ว่านหางจระเข้มาเขาเลยเสียบ
อ้าว
โอ้ยสิตก
ระเข้มันเป็นยาอันนี้เขาก็ว่าเป็นประดับ อันนี้คือว่าสัตว์น้อยจะเข้าบ้านเข้าเฮือนบ่ค่อยได้ เพราะบางมันบารมีเบิ่งพื้นที่พื้นฐานเฮา จระเข้มันบ่เคยน้อยหน้าไผสัตว์มันใหญ่ปานใดมันก็กินได้ เขาเลยให้เอานี้
ปลูกผักหยังอ่ะ
ปลูกดอกไม้
<laughs>
กับบ้านเลยที่ว่าเอามาน้ำกันเลยที่เอายอดปลูกผัก โอ้ย
โอ้อันนี้ต้นว่านหางจระเข้
อืมเขาให้ประดับเพราะว่า
เขาเอาอันนี้เราไปเชียงข้างหลัง
แม่มันใช้
ก็เป็นบ้ามันบ้ายา
รถทับขา ประสาท ประสาท
ซื้อวัดดีป่ะ
แบบว่าเขาใส่ที่แรกมันอืมไปตีกันอยู่กรุงเทพบ้าน
ซื้อหยัง ซื้อหยัง ซื้อวัดดีป่ะโอ้ผู้ว่าที่ว่าเขา
อืมอันที่ว่าอันไปปุ๊บกระท่อมน้อยไปนาอยู่มัน
โอ้บ่เป็นคนบ้าแล้วเนาะคิดได้ปาน
มันก็บ่ได้บ้าได้มันบ่ได้คนบ้าได้ลูกก็สองคนแล้ว
เออ
ลุง
อืมแต่ว่า มันมาเสียตอน มันไปกรุงเทพแล้วเขาใส่ มันไปเฮ็ดเขาเพราะว่าเมียมันเล่น มันไปเฮ็ดเขา
โอ้
คือปะปุ่มนี่นะแต่ว่าเฮ็ดบ่ตายเฮ็ดแบบทรมานนะทรมานมาเท่าเล็กละน้อยนะ
ครับ เมียหลายก็คิดดีๆแล้วคน
อืมวันนี้
มันเป็นประสาท
เมียประเทศนั้น ผัวไอ้เป็นเล่นจังซี่แล้วหลุนหนี เมียอยู่บ้าน มันมาเอาผัวแล้วล่ะเพราะลูกมันผู้ชายสองคนก็เอาไปนะ
คิดเป็นเมียหลาย
มันก็คิดได้แบบเรื่องลูกเรื่องเมียนี่
คอยเออคอยรู้จักแล้วคิดเป็นเมียหลายเป็นจังได
อืมมันเป็นได้ บ้านนี้หลด
โอ้งามครับ
แต่เก่ามันก็สิเป็นเตอมันบ่ได้เป็นเตอได้
เขา เจ้าของปลูกปะเนี่ย
อืม
โอ้งามครับเด้อ
อัน
ว่านหางจระเข้
เฮาทาก็ได้เวลาเฮาอันฮ้อนหน้าฮ้อนตาฮ้อนหน้าฮ้อนตาเพอย่างเพอย่าง น้ำฮ้อนลวกไฟฮ้อนคือเฮาก็เอาใส่เป็นยาเพิ่นว่า อันนี้ต้องเน็กให้มันเก็บเกลือแล้วแล้วก็เอามาใส่อีกก็เน็กลงอีกอันนี้ เพิ่นบ่ได้เฮือหลายต้นแล้วก็เพิ่นมันขยายออก เพิ่นให้แค่สองเพิ่นก็ขยายขายแล้วอันนี้มันคนละอันนั้น อันแบบอัน
ก่อนพากันลุกขึ้น
หลายได้แต่ก่อนมัน มันมันแบบมัน มันมันบ่แม่นอันนี้ได้อันที่สุโลกพิมพ์
ก็อันนี้แหละ
มันมันมียักษ์ได้
บ่มี
กูเอามาปลูกฮะ อันนี้มันมีจักสีมึงเว้านี่อันนี้สองกษัตริย์อันนี้
ต้นอันนี้แหละ
อันนี้สามกษัตริย์อันนี้สองกษัตริย์เขาเอ่ย
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะจังหวะก็แม่จันลาก็แม่ไหวไหมเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหม มันมาคือขึ้นต้นเดียวเขาแล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม ใส่อ๋อสวัสดีค่ะบ๊ายบายกูบ่เห็นกล้องใส่
เอ้ยไม่เนาะ
เอ้ยบักหูดาเอ้ยกะหูดาเอ้ยรู้จักเราละบ่น้ำล้อมรอบไว้ว่าซั่นเพิ่น
ครับพี่น้องนี่นะต้นไม้ที่มันปลูก
มันได้เข้างานไผแล้วว่าซั่น
เดินแย่งให้เบิ่งสัดๆอีกทีหนึงนะ
เรากูเป็นบอกนี่ละกูสิรวยบาด
<laughs> คุณแม่จะล่าว่าสิร่ำสิรวยเนาะ
บักกูสิรวยบัดวาสนาสิสูงส่งบาดนี่เศรษฐีนั่งกินนอนกิน
อันนี้คือแม่อ้อยปลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ห่อไว้ เชื่องไว้บาดนี้
ครับคลิปหน้าจะพ้อกับ้เรียนใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
โอ เขาหัวขวัญกูอันนี้